สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูต้นไม้กันที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ อันนี้เรียกว่าต้น ไม้แหย่แย้หรือว่านเทวบุตรนะคะ ไม้แหย่แย้ มีความเชื่อมีประวัติว่า คือเราเอาไม้กิ่งก้านของเขาเนี่ยค่ะเด็ดใบออก เวลาแบบคนโบราณเนาะขี้เกียจแบบ เวลาไปหาแย้อย่างเงี้ย ขี้เกียจขุดรูแย้ใช่ไหมคะเขาก็จะเอาไม้เนี้ยไปแหย่แหย่แหย่เข้าไปในรูแย้แล้วก็แก่งไปแก่งมาอย่างเงี้ยแย้ก็เป็นสัตว์ขี้สงสัยเนาะเขาก็สงสัยว่าอะไรเขา อะไรมาแก่งที่รูเขาเวลาดึงไม้ออกมาแย้ก็จะออกมานั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าว่านแหย่แย้ หรือในทางที่เป็นแบบ สิริมงคลหรืออะไร เขาก็จะมีเอาไปให้อาจารย์ที่มีวิชาอะไรอย่างเงี้ยเอาไปเป็นเหมือน เป็นของนำโชคเป็นแบบ ไว้ติดตัวอย่างเงี้ยได้นะคะว่านแหย่แย้ก็มีประวัติมา อันนี้ตอนที่มาก็คือพี่เขาให้มาเนาะ ทีแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าคืออะไรมีพี่เขาให้มาหรือถ้าแบบใครจะขอ โชคขอหวยอย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็มีคนแบบถูกหวยด้วย เวลาดูว่าจะดูหวยจะดูยังไงเขาก็ดูตามลาย เอาใบเขาจะมีจุดนะคะบางคนแบบเขาก็จะมีแบบขอมีคาถามีอะไรของเขาเขาก็จะขอแล้วเขาก็จะแบบ เห็นเป็นตัวเลขตามใบแบบนี้นะคะ เป็นตัวเลขตามใบเขาก็ไปซื้อหวยกัน สำหรับคนชอบเล่นหวยนะคะ ลำต้นเขาก็จะแตกออกเป็นกิ่งก้านตรงๆขึ้นมาแบบนี้ แตกกิ่งก้านออกมาแบบนี้แล้วก็เขาจะแตกแบบนี้ค่ะแตกแบบนี้ค่ะ มีใบเล็กใบใหญ่แล้วก็จะมีลายด่างๆอย่างนี้เนาะ ตอนแรกๆที่เราเอามาก็นิดเดียวต้นนิดเดียว ก็ปลูกได้โอ้ก็น่าจะเป็นปีได้แล้วนะคะถึงได้ขนาดนี้ บางทีก็แบบบางคนเขาปลูกแบบเลี้ยงแล้วเป็นลานหลายปีแบบนาน ก็สูงนะคะสูงเหมือนกัน ถือว่าเขาก็เป็นไม้ที่แบบหายากอะค่ะไม่ค่อยมีเนาะ นี่เขาก็จะเป็นแบบนี้รากต้นเขาอะค่ะ ก็จะมีลำต้นที่ใหญ่ ยาวแบบนี้ อันนี้ก็เคยนะคะเคยที่แบบ ลำต้นเขาแข็งแรงมากนะคะเหมือนไม้อะ ไม้ไผ่ แล้วก็เคยเอาลำยาวๆอย่างเงี้ยไปใส่ที่หน้ารถเนาะถือว่าเป็นสิริมงคล กับเรา อันนี้เรียกว่าไม้แหย่แย้หรือ ว่านเทวบุตรนะคะค่ะ EP นี้ แล้วก็จบการไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ